วันนี้จะมาแนะนำอาหารเช้าสไตล์ฮ่องกงอีกแบบนะคะ ร้านอาหารฮ่องกงส่วนมากจะจัดเซตอาหารไปตามช่วงเวลา ก็คือเช้า กลางวัน เย็น ช่วงอาหารเช้าก็จะเป็นตั้งแต่ร้านเปิดจนถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า เขาก็จะมีเซตเมนูมาอาหารเช้าไว้ให้ จะมีเวลาบอกไว้ให้ว่าถึง สิบเอ็ดโมงหรือ สิบเอ็ดโมงครึ่ง น่าจะมาแนะนำเมนูหนึ่งที่ทานบ่อย และมีตามร้านอาหารทั่วไป ก็คือเป็นซุปมักกะโรนีแล้วก็โปะด้วยเนื้อตุ๋น เซตนี้ก็จะที่สั่งมาก็จะมีมักกะโรนีซุปหนึ่ง แล้วก็มีเซตไข่แล้วก็ขนมปัง แล้วก็จะมีเครื่องดื่มเป็นชากาแฟเราสามารถเลือกได้ ในราคาเป็นเซตก็คือรวมชากาแฟมาแล้ว อ่า มาฮ่องกงอย่าลืมพกทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งมาด้วยนะคะ เมนูนี้สามารถเปลี่ยนจากแมกกะโรนีเป็นเส้นมาม่าก็ได้นะคะ ตามในร้านอาหารก็จะเป็นรูปที่มีเส้นมาม่าแล้วก็มีเนื้อโปะ เนื้อแบบเนี้ย เนื้อตุ๋นเนี้ยโปะอยู่ บางร้านก็มีขายในช่วงบ่ายนะคะ ถ้าเข้าร้านอาหารก็ลองดูเมนูได้ แล้วก็เนื้อตุ๋นเขาจะตุ๋นมานุ่ม เนื้อซอสเข้มข้น โปะกับเส้นมาม่าหรือมักกะโรนีซุปแบบนี้อร่อย ราคาอาหารเช้าวันนี้ก็จะอยู่ที่ สองคนนะคะ เจ็ดสิบแปด เหรียญ เอาไว้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ สำหรับถ้าเพื่อนๆเบื่อจะทานโจ๊กและวันอื่นก็ลองทานอาหารเช้าแบบคนฮ่องกงแบบนี้ดู